ต้องยัดเข้าไป ลึกๆ
อืม
เอ๊ะเอ๊ะมีคน
แอะ มีคนขโมยจ้าทุกคนค่ะ
อื ม
งานนี้จะไม่มีไม่ได้ ต้องตบมือให้กับคอสตูมด้านหลังของเรา เดี๋ยว
จะมาอ่าทำไม
ถ่ายแล้วเหรอ
เอาแล้วเหรอ
เอาไหม
สวัสดีค่ะไมค์ค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้ยค่ะ
วันนี้เราจะทามากินตำถาดค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะมายึดช่องครัวคุณตั๋วกันนะคะทุกคนค่ะ วันนี้คุณคุณตั๋วไม่อยู่นะคะ โดนยึดช่องวันที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันดีกว่าเนาะ
โอเคค่ะ เริ่มจากอะไรกินอะไรก่อนดี เยอะแยะไปหมดเลยวันนี้
มันเยอะมาก
อ่าวันนี้
ใช่ มันเยอะมากๆเลยนะคะ
ไม่ค่อยถนัด กินกุ้งไม่ค่อยได้เอาเถอะขอกุ้งก่อนละกันนะคะ
โอเคมา
อ่า กุ้งตัวโตๆไม่เน้นผัก ชอบกินสลัดผัก สลัดผักนะคะ อืมแซ่บมากเลยวันนี้
กุ้งตัวโตๆค่ะ เมื่อวานเดินไปซื้อมาที่ตลาด ไปตลาดมาก็ระวังโควิดกันด้วยนะคะทุกคน ช่วงนี้ระบาดหนักเหลือเกิน กุ้งตัวโตๆ
ปลาหมึก ต้องยัดเข้าไป ลึกๆ อืมชอบมากเลย ขอผักหน่อย
แย่งกันกินเลยดิ
สลัดผักนะคะ สลัดผัก อืม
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 ตำเองกินเองอ่ะ
นักเลงพอค่ะ วันนี้ไม่มีใครกิน หยุดช่องครัวคุณตั๋วมาหนึ่งวันนะคะ อร่อยมากเลย แซ่บ นัว เป็นคนที่ชอบกินหัวกุ้งมาก
มัน มัน
มันใช่มันมันติดฟัน
มันติดเผือก ฮะ อะไรนะ อะไรนะเมื่อกี้นะ พูดใหม่สิ
มันติดฟัน
มุกอะไร
ตอบมุกอะไร ก็คืออะไร
เออ จะสื่ออะไรก่อน
อืม ปลาหมึกปลาหมึก
ใบมะยมค่ะแซ่บมาก กินกับส้มตำตูดไปเลยนะคะ เอา
อร่อยตรงที่เราไม่ได้ตำเอง คนตำอยู่นี่ เราเป็นคนกินอย่างเดียว ปลาหมึก วงโตโต อืม
ผ่านการต้มเรียบร้อย เออ เหมือนจะกินดี แต่ทำไมสองไม้สองมือ สกปรกนะเราอะ
พอไม่ได้ อร่อยมากเลย อืม คำโตโต โตไม่ได้ โตได้แค่นี้ เข้าปากไม่ได้ ติดฟัน ติดเหล็ก ติดหมด อ๋อ
ผักกาดขาว ส้มตำ หมูยอ โซยจ้าโซจ้า อืม มันปากของคำ
กินแล้วหยุดไม่ได้
อืม กุ้ง
หมูยอ หมูยออุบลนั้นเนี่ย เขาไม่ได้จ้างรีวิว กินเองซื้อเอง
หมูยอต้องเข้าแล้วล่ะ
อร่อยมากเลย เลือกกินไม่ถูกแล้ว
กินอย่างเดียวบ่ปากเด้อ อืม เหงื่อ เหงื่อ
อะไร
เนี่ย ภาษาลาวแปลว่าหก
มันเหี้ยหรอ
เนี่ยภาษาลาวแปลว่าหก
ปลาหมึกใส่น้ำหน่อย ยัดเข้าไป แจ๋ว
สองมือนะจ๊ะ บอกเลย
ตัวไม่แตกเราจะไม่หยุดกินนะคะ
กินไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเข้าไป อืม
ใช่ทะลัก แซ่บๆอืม
กินกุ้งกินกุ้ง เอ๊ะเอ๊ะมีคน
แอะ มีคนขโมยจ้าทุกคนค่ะ
อื ม
ใครคะ
วันนี้เราบุกบ้านนะคะ บุกบ้านอ่าบุกบ้านครัวคุณตั๋ว
บุกบ้าน ขโมยช่องหนึ่งวันนะคะ
ขโมยช่อง ช่องตัวเองไม่มีค่ะ อาศัยช่องชาวบ้านเขาไปทั่วๆ
<laughs> ปอบดี พูดดี
ช่องไหนสนใจ บอกนะคะ
รับไปเป็นพรีเซนเตอร์ได้นะจ๊ะ
<laughs> ทางกล่องก็ยังดี
รับงาน
เดินผ่านก็ยังเอา
รับงานทั่วราชอาณาจักรค่ะ อาเฟล
ต้องไปคู่นะคะ ไปเดี่ยวไม่ได้ค่ะ เหมือนจะเกิดอาการน้อยหน้า น้อยเนื้อต่ำใจ
เอาสิ เดี๋ยวใช่ไหม
ปลาหมึก
เรากินหัวกุ้งใช่ไหม ใช่ไหม กินด้วยกันนะจ๊ะ น้องบอกว่าชอบกินหัวกุ้ง เอ๊ะ
อย่าทำร้ายน้องนะ
กินส้มตำห้ามือจ้ะทุกคน ณ ตอนนี้ อ้าว
โอ้ยทางตรงเลยเหรอ
ทางตรงเลยเสียบตรง
อื
เออ
ม
กินไป <laughs>
ไม่ทำร้ายน้องมากเลย น้องก็เคี้ยวลำบากมากเลย
ก่อนมันจะสวยอ่ะ มันต้องเจ็บตัว
มันก็เก็บมาหลายเดือนแล้วนะ
เจ็บมาเยอะ
อืม เก็บจนตัวพองหมดแล้วเนี่ย
มามามาทุกคน แซ่บๆจ้า ส้มตำยั่วๆนะจ๊ะทุกคนจ้า มาคำใหญ่ๆ อืม ใหญ่ไปไหม ใหญ่อะ อืม อืม กินสะอาดไม่ใช่เรา กินสกปรก
กินมุมมามคือเรา
<laughs> คือเรา
อืม
อืม อืม มะยม มะยมหน้าบ้าน ช่วงนี้ฝนตก อุดมสมบูรณ์มะยม อุดมสมบูรณ์เฉพาะใบมะยม ส่วนมะยมไม่มี แซ่บแซ่บ อืมร่วง
จะสังเกตได้ว่าจะเป็นคนที่ชอบกินสลัดผัก
นะ อืม
ไม่มีผักเลย สลัดผักทิ้ง
เฮซูจ้าเฮียเบิดแล้ว
อืม
เฮียเบิดแล้ว
กินก่อน เก็บที่หลัง
สังเกต งานนี้จะไม่มีไม่ได้ ต้องตบมือให้กับคอสตูมด้านหลังของเรา
ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง เรามีแต่ตัวมา มากินของเขา เอาใส่ช่องเขาด้วย
มามา
ฝากช่องครัวคุณตั๋วด้วยนะคะ สับสไครต์เยอะๆนะคะ สับสับเยอะๆเลย สับแล้วสับอีก กินอะไรดี กินกุ้ง
มันเยอะ
กินกุ้งแล้วกัน อือหือ
โอ๊ย
ดีใจน้องหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ น้ำมันกระเด็น
เรื่องกินไว้ใจผม
แต่พูดว่าเรื่องกินไว้ใจผมว่าเรื่องกินมุมมามไว้ใจผม กินอย่างเดียวไม่พูดไม่จา
กินอย่างเดียวจริงเนี่ย ไม่พูดเลยเนี่ย
อืม
พูดไม่ได้
อืม
ลืมบอกไปนะคะว่าคลิปนี้ถ้าถึงกี่วิวนะคะ
ถ้าถึง หนึ่งพัน วิว
อ่ะ
เดี๋ยวเราสองคนจะกลับมาอีกนะคะทุกคน
ถ้าถ้าไม่ถึงก็ดับตั้งแต่คลิปนี้แล้ว
ถ้าไม่ถึงก็กลับมาอีกแต่เราจะกลับมาแบบเงาหงอยซ้อยๆ
พ่อกับแม่จะคิดอะไรกัน
ในทุกคนนะคะที่รับชมและชื่นชอบหรือถ้าไม่ชอบก็กดติดตามไปก่อนนะคะ แต่พวกเราจะทำคลิป อืม กินด้วยพูดด้วยไม่ดีเลย จริงๆ เต็มปาก
ติดติดปากหมดแล้ว
เดี๋ยวพวกเราจะทำคลิปดีๆสนุกสนุกสนานมาให้ทุกคนรับชมกันอีกนะคะ ทุกคนค่ะ
ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ไม่ได้เด็ดแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะคะ ยังมีเรื่องอื่นอีกนะคะ เดี๋ยวให้รอติดตามนะคะถ้ายอดวิวขึ้น
ฝากกดติดตามกัน
นะคะ
เยอะๆนะคะคลิปหน้าคลิปต่อไปเราจะทำอะไรนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะคะทุกคน ฝากกันด้วยนะคะ คลิปนี้ถ้ากินมุมมามไปก็ <laughs> นั่นเลยค่ะ มันเป็นตัวเราค่ะ
มันเป็น signature ค่ะ
อืม original original สำหรับคลิปนี้นะคะ เราสองคนก็ฝากกันไปด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าถึง หนึ่งพัน วิวนะคะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวพวกเราจะมีอะไรพิเรนพิเรนมาให้ทุกคนได้ชมอีกกันนะคะ ทุกคน
สำหรับวันนี้ก็
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับครัวคุณตั๋วขอบคุณด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเขาต้องแนะนำว่าอะไรอะ
สวัสดีครับ
ไปเขียนคิ้วมานะคะไม่มีคิ้ว
อะไรก็ว่ากันไปว่าไปเลย ไม่ต้องเกรงนะลูกๆอ่ะห้าสี่สามสอง action
เดี๋ยว
จะมาอาทำไม
ถ่ายแล้วเหรอ
เอาแล้วเหรอ
เอาไหม
กิน
นี่ไปต่อ
ต่อช่องของเราสองคนมียัง
ยังค่ะ
ยังค่ะ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมีเร็วๆนี้
เดี๋ยวจะมีเร็วๆนี้ค่ะ
เดี๋ยวจะมีเร็วๆนี้นะคะ
โอเคครับฝากสองนางแล้วนะปอบสองตัวนี้ครับเจอกันใหม่ครับปอบตัวครับ
เปิบค่ะเปิบ